สวัสดีค่ะ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีไปกับนักรีวิว Power Buy ดิฉันจิรนันท์นะคะ จากโรบินสันบุรีรัมย์นะคะ วันนี้จะพาไปดูตู้เย็น side by side สไตล์โมเดิร์นล้ำสมัยดีไซน์สวยนะคะ ติดตั้งง่ายแถมอาหารสดนานขึ้นกว่าเดิมถึง 2 เท่าไปดูกันเลยค่ะ ตู้เย็น SAMSUNG 17.3 คิว รุ่น AF48A4010B เป็นตู้เย็นที่ออกแบบมาให้มีช่องแช่เย็นอยู่ด้านบน และช่องแช่แข็งอยู่ด้านล่าง หยิบจับอาหารง่ายไม่ต้องก้มอีกด้วย และนอกจากนี้นะคะยังให้มาถึง 4 ประตูนะคะ สามารถเข้าถึงอาหารภายในตู้ได้อย่างสะดวกสบาย และยังไม่สูญเสียความเย็นจากการเปิดตู้เย็นแต่ละครั้งอีกด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตู้เย็นรุ่นนี้ยังเป็นระบบดิจิตอลอินเวอร์เตอร์ด้วยนะคะ ได้ถึงความเงียบแล้วก็ประหยัดพลังงานมากกว่าเดิมถึง 50% นะคะ และที่ด้านหน้าตู้นะคะยังมีช่องกดน้ำเย็นให้นะคะ สะดวกสบายนะคะ แถมติดตั้งง่ายไม่ต้องเดินท่อประปาอีกด้วย เพราะด้านในนะคะ เขาจะมีถังนะคะสำหรับเก็บน้ำเย็นให้แบบนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งสามารถที่จะติดตั้งได้ทุกที่ที่เราต้องการเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีช่องปรับอุณหภูมิพร้อมจอ LED ที่ด้านหน้านะคะ เข้าถึงฟังก์ชันต่างๆ แค่ปลายนิ้วสัมผัสนะคะ และยังมีระบบเร่งความเย็นแบบทั้งช่องแช่เย็นแล้วก็ช่องแช่แข็งอีกด้วยนะคะ เย็นเร็วทันใจถูกใจคนใจร้อนอย่างแน่นอนเลยค่ะ ภายในช่องแช่เย็นมีหลอดไฟ LED ให้ความสว่างได้อย่างทั่วถึง พร้อมชั้นวางกระจกนิรภัย แข็งแรงทนทานและปลอดภัย รองรับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโล มีระบบทำความเย็น Twin Cooling Plus ปรับอุณหภูมิและความชื้นในช่องแช่เย็นและช่องแช่แข็ง แยกอิสระบนล่าง ลดปัญหากลิ่นปะปน อาหารจึงมีความสด และคงรสชาติเดิมได้ยาวนานขึ้นนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นช่องแช่ผักและผลไม้ขนาดใหญ่ ที่แยกส่วนให้หยิบจับง่าย ถูกใจสำหรับคนชอบตุนอาหารอย่างแน่นอนเลยค่ะ ด้านข้างประตูมีชั้นวางของต่างๆถึง 3 ชั้น สามารถปรับระดับชั้นวางต่างๆให้เหมาะสมกับอาหารได้ ช่องแช่แข็งขนาดใหญ่ แยกประเภทอาหารคาวหวานได้อย่างลงตัว มีเครื่องทำน้ำแข็งแบบมือกดนะคะ สามารถถอดออกได้ ถ้าใครไม่ต้องการทำน้ำแข็ง ก็สามารถถอดออกเพิ่มพื้นที่ในการวางของได้อีกช่องใหญ่ๆเลยล่ะค่ะ สินค้ารุ่นนี้นะคะ หาซื้อได้แล้วที่ Power Buy ทุกสาขา ทั้งหน้าร้านและออนไลน์ หรือจะช็อปผ่าน Facebook หรือ Line สาขานะคะ หรือจะโทร 1324 ช็อปได้ในกริ้งเดียว สำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ